กลับมาอีกครั้งแล้วผมกับเกม Roblox ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาจากการเที่ยวป่าแล้วนะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำงานเป็นเชฟแล้วกันนะครับผมหวังว่ามันจะไม่มีอะไรนะร้านแห่งนี้มันก็ดูแบบไม่มีอะไรนะมันดูแบบเออน่าจะแบบทำงานได้ดีนะครับผมวันนี้ก็จะมาเป็นเชฟนะครับ Let's go teleport การเป็นเชฟของเรามันต้องยอดเยี่ยมแน่ๆเลยผมว่าฮะทำไมมีหมีวะหวัดดีเท็ดดี้ฉันคือเท็ดดี้หวัดดีจ้าเอ้ยนี่มันคือร้านอาหารที่มีชื่อเสียงแห่งเมืองแห่งนี้เลยนะว้าวเราได้มาทำร้านอาหารที่ประชาชนต่างพากันมาที่ร้านอาหารแห่งนี้เพราะว่าอาหารอร่อยมากนะนี่คือหมีที่มีชื่อเสียงของร้านอาหาร
Restaurant Z
ข่าวด่วนข่าวด่วนร้านอาหารนะผม
as the most famous restaurant in the city.
อาหารที่มีชื่อเสียงในเมืองแห่งนี้นะผมเปิดตัวแล้วร้านอาหารคือแบบว่าคงไม่มีอะไรว้าวเอาสวัสดีครับเอาอะไรครับผมโอ้เขาต้องโอ้เปิดมาได้ทำอาหารเลยป่ะเบอร์เกอร์นะครับผมใส่ผักชีสแล้วก็เนื้อก็ขนมปังอีกเอาไปกินอ้าวทำไมไม่กินวะอ๋อเราต้องเวฟให้เขานะ <laughs> เป็นเซเว่นเลยนะผมเวฟขนมปังโอเคโอ้ยเฮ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 ้ยมันจะระเบิดเอาออกก่อนเลยนี่ครับเบอร์เกอร์สำหรับคุณเออขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ครับผมเฮ้ยเปิดมาเราก็ได้ทำงานอะไรอ่ะพี่หมีดูซี่มีอะไรมีหม้อทอดเฟรนช์ฟรายอุ้ยตกใจหมดสวัสดีครับอ๋อต้องการคุกกี้ใช่ไหมครับได้เลยเฮ้ยคุกกี้คุกกี้ใส่สมุนไพรนะครับผมเอาไปกินครับผมปิดไว้เดี๋ยวแมงเข้าเอ้ยเดี๋ยวแมงวันเข้าร้านเราต้องสะอาดด้วยนะครับผมร้านเรามันต้องสะอาดอยู่แล้วอุ้ยลูกค้ามารัวๆเลยอ่ะโอเคต้องการอะไรอ่ะคืออะไรวะอาจจะเป็นแบบนะบราวนี่โอ้โอเคครับเอาบราวนี่ไปกินครับผมขอบคุณครับโอ้โหแต่ว่าดีหน่อยนะผมคือแบบว่าเอาอุ้ย manager ผู้จัดการมาว่าเรา เฮ้ย
Oh my god, why is the restaurant so disgusting?
ทำไม
Clean it right now and throw that teddy.
รีสอร์ทมันสกปรกอย่างนี้ทำความสะอาดเดี๋ยวนี้แล้วเอาหมีเท็ดดี้ไปทิ้งออกไปข้างนอกซะอุ้ยใช่เอาหมีเท็ดดี้ออกไปจริงๆเหรอได้ครับเจ้านายสั่ง โอเคเดี๋ยวเราต้องเช็ดโต๊ะก่อนนะผมโต๊ะสกปรกมากแปลว่าแต่ลูกค้าไม่ได้นั่งโต๊ะสักคนนะแต่มันโต๊ะสกปรกนะครับผม โอเคเช็ดแล้วทำความสะอาด ทำความสะอาดอย่างดี เพราะว่าร้านเราเป็นร้านดัง โอเคตรงนี้ก็เช็ดด้วย เช็ดอีก เยี่ยม ตอนนี้มันแบบ โอเค พี่หมีเจ้านายบอกว่าให้เอาพี่หมีออกไปข้างนอกอะแต่ว่าผมไม่อยากเอาพี่หมีออกไปเลย ไม่อยากเอาพี่หมีออกไปทิ้งขยะเลยอะพี่หมีผมขอโทษนะผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน พี่หมีอย่ามองผมอย่างนั้นกลัวนะเนี่ย อุ้ยตกใจหมดเลย <laughs> มันมาแบบตัวดำๆนึกว่าอะไรโอ้โหผมก็ระแวงแมปพวกนี้นะครับผม โอเค ก็ซองเหรอ ไอเราก็เล่นแมปแบบนี้มาบ่อยไงก็ระแวงว่าจะมีตัวอะไรแบบโผล่มา ตายเหอะอยู่โอ้ยลูกค้ามาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยโอเคครับผม เบอร์เกอร์ใช่ไหมครับ ร้านเรานี่เบอร์เกอร์อันดับหนึ่งของโลก นะครับผม ร้านเราเป็นสาขาที่แปดแล้ว สาขาหนึ่งถึงเจ็ดยังไม่ได้สร้างนะครับผม เปิดมาก็สาขาแปดเลย ผมกลัวแบบไมโครเวฟระเบิดมากเลยอะดูดิเสียงมันแบบ เสียงมันแบบน่าระเบิดมากเลยไมโครเวฟโอ้ครับแม็กซ์เบอร์เกอร์ เอ็ม ซี เบอร์เกอร์ ไปโชคดีครับผมระวังพี่หมีด้วยนะพี่หมีมันจะสยองหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค restock อุ้ยของหมดเร็วมากขายดีจัด โอเคปิดตู้เย็น ขายดีก็งี้แหละนะ ค้ามาอีกแล้วสวัสดีครับรับอะไรดีครับผม เอ่อมากะลองเหรอครับโอเค เปิดตู้เย็นเอ้ยไม่ใช่เปิดตู้นี่ครับผมกำลังอุ่นๆเลย มากะลองตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะครับผม กำลังบูด อ้าวคนเดิมกลับมาสวัสดีครับคนนี้แม่งน่ากลัวว่ะมีอะไรปะเนี่ย ไม่เหมือนจะไม่มีอะไรนะเขาก็สั่งปกติ โลโลน่าจะเป็นเค้กโลนะครับผม ของหวานปิดตู้ด้วย ออกไปข้างนอกอีก อุ้ยตกใจหมดเอาอะไรครับ เบอร์เกอร์เหรอครับโอเคครับผม อ่าเบอร์เกอร์ของเรามันขึ้นชื่ออยู่แล้ว เสียอย่างเดียวเบอร์เกอร์เวฟ ไม่น่าเวฟนะเบอร์เกอร์ร้านอาหารดังๆเขาไม่เวฟเบอร์เกอร์กันนะครับผม แต่เราก็จะเวฟแล้วดู กลัวมันระเบิดทุกครั้งที่เวฟอะ เฮ้ยถ้าผมปล่อยไปนานๆมันจะระเบิดไหม อ้าวไม่นี่หว่า ไม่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 นะ น่ากินจะตายโอเคครับผม ได้แล้วครับผมเบอร์เกอร์ขอบคุณครับ ร้านเรานี่มันขายดีสุดๆไปเลย โอเคเราทำความสะอาดร้านต่อ <coughs> เดี๋ยวเจ้านายว่านะครับ เก็บโต๊ะเฮ้ยมีกล้วยอยู่บนโต๊ะด้วยเอามาทำอะไรไม่รู้ เฮ้ยมันมืดลงหรือเปล่าวะหรือว่ามันเท่าเดิมอ่ะ มันตอนกลางวันนะไม่มีอะไรหรอก มันไม่ค่อยน่ากลัวผมเพราะมันเป็นตอนกลางวัน ไม่น่าจะมีอะไรครับ การงานของเราน่าจะราบรื่น ประสบการณ์ในการทำงานเป็น กรุ๊ปนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วมายืนเคาน์เตอร์สวัสดีครับเบอร์เกอร์เหรอครับได้เลยครับเบอร์เกอร์ของเราขึ้นชื่ออยู่แล้ว ใส่ผักไปใส่ชีส แล้วก็เนื้อ แล้วก็ผักไปไม่ใช่ดีแล้วก็ขนมปัง เฮ้ยผมแต่งตัวเป็นเชฟด้วยผมเพิ่งเห็นอุ้ย อยากเห็นตัวแบบตัวผมวะ ตูมระเบิดใส่ใช่ใช่ นี่ได้แล้วเวฟแป๊บเดียวพอเดี๋ยวมันไม่อร่อยเฮ้ยมันมืดลงปะวะ เฮ้ย เฮ้ยมันมืดลง หายแล้ววิคุณ คุณทำอะไร เคโคสองทำไมมันมันมืดลงเมื่อกี้มันยังสว่างอยู่เลย ผมจะปิดร้านแล้วครับคุณครับ คือมันมืดมากเลยตอนนี้ รู้สึกไม่ปลอดภัย ลูกค้าคนนี้เอ้ยแลบลิ้นมาแต่ไกลเอาอะไรครับ โอเคครับบราวนี่ใช่ไหมโอเค นี่ครับผมบราวนี่ตั้งแต่เมื่อวันก่อน มันมืดลงจริงนะทุกคน มาแล้ว มีอะไรไหม ผู้จัดการเราปะ เฮ้ย หมี
Oh my God, is that my teddy bear?
เอาผู้จัดการแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แมงมุมปะขาแมงมุมกลายเป็นปีศาจนะครับผม ผู้จัดการจะล่อเราหรือเปล่า ใครก็ไม่รู้ ข่าวด่วนครับผม ใช่ไหม
I'm coming for you.
เอ้า มันคุยกับเราว่าฉันกำลังไปหาคุณ แย่แล้ว แย่แล้ว
There's a monster hanging around the city and killing the chefs in the restaurants.
ข่าวด่วนนะครับ ผม monster อยู่รอบๆ city เมืองแห่งนี้และมันจะฆ่าเชฟและฆ่าเชฟที่ ภัตตาคาร ร้านอาหาร เวรละเรา โอ้มาแล้ว เสียงมาแล้วครับผมปิดหน้าต่างก่อนกำลังลันลาเลยเมื่อกี้ รู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างมากแล้วมันมืดแล้วด้วย ปิดครับผมปิดปิดปิดด่วนๆเลย แล้วเราปิดหน้าต่างมันเออแต่ก็ช่วยหน่อยนึงอะ ประตูปิดได้ไหม ประตูปิดไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ด้วย อะไรบานาน่าไม่เอา ปิดหน้าต่างก่อน สวย โอเค เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะใจเย็นนะ มาตอนนี้ไม่ได้นะไม่ได้เลยกำลังปิด เราไม่น่าทิ้งพี่หมีเท็ดดี้เลยอะ มันคืออาถรรพ์หรือคำสาปกันแน่ โอเค เปิดช่องฟิต เฮ้ยโอ้โหได้ปืนสวย มาดิ อุ้ยตกลูกค้าไม่มี เก็บปืนก่อนดีครับคุณลูกค้าโอเคเบอร์เกอร์นะครับคุณลูกค้าเอ้ยมีเฟรนช์ฟรายตั้งแต่เมื่อไหร่คุณลูกค้าอย่าเซ็ตหยอก ไม่มีเสียงเพลงมาผมระแวงจัดเลยอะตอนนี้ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะแปลงร่างหรือเปล่านะแต่ไม่น่าใช่หรอก คุณลูกค้าคุณลูกค้าอย่าใจเย็นนะคุณลูกค้า ผมกำลังเวฟให้ครับผม ผมได้แล้วเบอร์เกอร์ รับไป อุ้ยยิงได้ด้วยยิงลูกค้าไหม ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวลูกค้าตกใจปืนเรานะ มากันลอง เฮ้ยเมื่อกี้ยืนผิดยืนผิด ลูกค้าผมไม่ค่อยอยากเข้าใกล้ลูกค้าเลยอะ แต่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเสียงเพลงหายไปแล้ว ละลาต่อ หืม What the hell หน้านี้ มีอะไรอ่ะเอ้ยมีรถปริศนามาจอดอยู่หน้าร้านเรานะครับผม เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆมันอยู่ในกล่องเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม อะไรต่ออุ้ย go to check the box โอ้โหไปเช็คที่กล้องถือปืนรอแล้ว ยิงนะ ไม่ได้วะ ไม่ได้วะ อ้าว no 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 มันยังไม่ทันยังไม่ทันทำอะไรเราเลย ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วผมฆ่าซะแล้ว <laughs> ก็ประสบการณ์ร้านอาหารก็เรียบร้อยนะผมก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม ต่อไปเราจะไปเล่นประสบการณ์ภัตตาคารกันผมก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมคือปีศาจยังไม่ทันทำอะไรเราอะคิดดูดิเราตึงแค่ไหนนะผมก็ เราวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย